มาต้อนรับ 432 กัน ขอนแก่น ชุมทางแก่งคอย วันนี้หนูน่าจะมาเสียเวลาใช่ไหมลูก ตอนนี้เข้าโคราชซะ 5 โมงกว่าแล้ว ฝนตกอะนะ ขี้เกียจวิ่งหรือเปล่า ดูสิ มาแบบนิ่งๆเลย ชึบ อวดสักนิด นครราชสีมาแน่ๆเลย มุมนี้ละปลอดภัย สีไม่แจ่มเลย เลื้อยเข้ามาแล้วครับ เข้ารางสอง น่ารัก ช้าๆเนิบๆสวยๆ อึ๊บ นี่กปล จะเอ๋ เข้าแล้วครับ รางสอง สถานีรถไฟนครราชสีมา สวัสดี 432 นะทุกคน วันนี้เดินทางปลอดภัยนะ
โปรดทราบผู้โดยสารที่ใกล้ชิดขอบชานชาลาที่2 หรือเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลา
ถึงฝนจะตก เราก็ยังปฏิบัติหน้าที่นะ
กรุณาระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว ทำไมมีสองคันน่ะ พี่น้องกันปะเนี่ย สวัสดีโคราช เหมือนกันยังกับแกะเลยซ้ายขวา